สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปไพ่โหราศาสตร์ประจำรายสัปดาห์กันนะคะ คลิปนี้เป็นของประจำวันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคม 2568 การดูดวงเนี่ยเป็นการอ่านตามหน้าไพ่ทั้งหมด ไม่ได้ดูส่วนตัว บางคนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรงนะคะ และอะไรที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในสัปดาห์นี้ไพ่เนี่ยเขาอยากบอกอะไรบ้าง เดี๋ยวเลือกกันมา3ใบนะคะ ใบแรกเป็นพระอาทิตย์กับพระราหู ใบที่2เป็นพระอาทิตย์พระอังคาร ใบที่3เป็นพระจันทร์กับพระศุกร์ เรามาดูเรื่องของการงานนะคะ คิดว่าในสัปดาห์นี้การงานของคุณเนี่ย อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง มีการแก้ไขเกิดขึ้นก็ได้เรื่องของการงานนะ หรือบางคนอาจจะมีความอึดอัดเกิดขึ้นกับผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของหน้าที่การงาน แต่ทีเนี้ยผู้หลักผู้ใหญ่ที่อึดอัดเนี่ยน่าจะเป็นเพศชาย แต่ คุณจะได้รับความเมตตาช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง หรือบริวารที่ เป็นผู้หญิงก็ได้ค่ะ ที่จะให้ความช่วยเหลือคุณเอง รวมถึงคนที่มีลักษณะบางทีคล้ายๆกับผู้หญิงอ่ะ บางทีอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้ แต่มีลักษณะคล้ายๆกับผู้หญิงอย่างเงี้ย อาจจะให้ความเมตตากับคุณ หรือให้ความช่วยเหลือคุณด้วย แม้กระทั่งบางคนเนี่ย การงานเนี่ย มันต้องมีการติดต่อสื่อสารการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ แต่ทุกอย่างเนี่ย ถ้าในการเดินทางเราเองอ่ะ ถ้าต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าอาจจะมีเรื่องของ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ เช่นบางคนเนี่ย รีบทำงาน รีบไปทำงานต่างๆเนี่ย เราก็มีสิทธิ์ที่จะ เดิน แล้วมันขาอาจจะมีการพลิกไหม ก็ต้องดูแต่ละคนเนาะ หรือแม้กระทั่งการเดินทางโดยที่ใช้รถไปหาลูกค้าที่ไหนเนี่ย ทีนี้เราต้องระมัดระวังเรื่องของ น้ำหรือเรื่องอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าก็มีเรื่องของฝนตกใช่ไหมคะ เราก็ออกไป เร็วกว่าปกติหน่อย มันจะได้เป็นการ ถ้ามันสมมติไปเจอน้ำท่วมตรงไหน มันจะได้ไม่มีการทำให้เราเสียเวลาหรืออารมณ์เสียประมาณนี้ก็ได้เหมือนกัน แม้กระทั่งบางคนเนี่ยเรื่องของการงานก็อาจจะมีการ มีความหงุดหงิดเกิดขึ้นได้ หรือมีความ ร้อนอกร้อนใจได้เหมือนกัน แม้กระทั่งการงานของคุณเองก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุ ที่บอกอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ในการทำงานกันเอง ทีนี้ในการทำงานทุกคนเนี่ย แต่ละอาชีพเนี่ยมันแตกต่างกันไปเนาะ อุบัติเหตุในการทำงานเนี่ยก็ต้องดูว่า งานเราไปเกี่ยวข้องเรื่องอะไรบ้าง ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง หรือบางคนเนี่ยการงานเนี่ย บางคนเนี่ย อาจจะมีแค่ได้โชคลาภจากการงานของตัวเอง ทีนี้โชคลาภจากการงานทุกคนเนี่ยไม่ทราบว่าเป็นเรื่องอะไรกันเนาะ เพราะมันจะแตกต่างกันไปนะคะ ในเรื่องของการที่ได้จากการงานของคุณ ก็มองว่าสัปดาห์นี้ ถ้ามันมีอะไรอึดอัดเกิดขึ้นในเรื่องของการทำงาน ก็ขอให้ใจเย็น อย่าใจร้อน แม้กระทั่งคนที่ทำมาค้าขายกับเรื่องของออนไลน์ มันอาจจะมีเรื่องของ ไม่ได้ดั่งใจตัวเองไหม มีความหงุดหงิดเกิดขึ้นในเรื่องอะไรของลูกค้าหรือสินค้าต่างๆก็ได้เหมือนกันค่ะ ทีนี้เรื่องของการเงิน การเงินเนี่ยมองว่าจะได้จาก การทำงานของคุณเอง จากความขยันขันแข็งของคุณ ได้จากการ ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ แต่ทีนี้ต่างถิ่นต่างแดนเนี่ย เราต้องดูว่าเรามีธุรกิจไหม มีญาติพี่น้องไหม ทำสื่อออนไลน์ไหมนะคะ ตรงนี้บางคนได้จากการติดต่อสื่อสารการเดินทาง ได้จากเรื่องของสวยๆงาม มันก็มีแต่อีก ระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้น ก็คือ ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลเอง หรือค่าใช้จ่ายในการ F ของออนไลน์เยอะก็ได้ ก็ต้องระมัดระวังให้ดีๆนะคะ บางคนกับเรื่องของการเนี่ยเสียเงินในเรื่องของการไปศัลยกรรมไหม แต่ก็จะมีบางคนที่จะได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเรื่องการเงินนะคะ ทีนี้เรื่องของคู่ครองมั่ง คู่ครองเนี่ยความรักเนี่ยคนที่มีคู่เนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องการ มีความอึดอัด มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นก็ได้ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของว่า ถ้า ตัวคุณเองหรือคู่ครองคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์เนี่ยก็อาจจะมีคนเข้ามา ให้ความเมตตา ให้ความช่วยเหลือ แต่ทีนี้ ถ้ามันไม่เชิงชู้สาวมันก็มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งคนมีคู่ แม้กระทั่ง การมีปากเสียงเองในเรื่องของคนมีคู่ก็ให้ใจเย็นๆนะไม่ว่าเป็นอะไร แต่บางคู่เนี่ยพูดง่ายๆว่าก็จะมีความ เข้าอกเข้าใจกันดี มี ความโรแมนติกกัน หรือมีการซื้อของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กันก็ได้ค่ะ แต่วงเล็บว่าแต่ละคู่เนี่ยการดำเนินชีวิตเนี่ยมันไม่เหมือนกัน นักหวังว่าบางที อย่างเงี้ยเห็นไหมว่าพระราหู อมพระอาทิตย์อยู่ ก็มองว่าบางทีมันอาจจะเรื่องจากคำพูดไหม บางทีมีคำพูดที่ทำให้แต่ละฝ่ายไม่สบายใจหรือเปล่า ให้ดูที่สถานการณ์แต่ละคนนะคะ ทีนี้คนโสดบ้าง คนโสดเนี่ยจะเจอจาก ผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำให้ได้ หรือเจอจาก หน้าที่การงานคุณเอง หรือเจอจาก มีคนเข้ามาให้คุณเลือกเยอะ มันก็จะมีมาหลากหลาย หรือ เจอจากการติดต่อสื่อสารนี่แหละ บางคนถ้าเจอเนี่ยมันจะมีคนลักษณะที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำให้ก็ได้ หรือจะเจอจากพวกคนต่างถิ่นต่างแดน พ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ หรือนักการเมืองผู้นำท้องถิ่นผู้มีอิทธิพล แล้วก็เรื่องของคนในเครื่องแบบเนี้ย ทีนี้แต่ละคนน่ะจะเจอกันแบบไหนเนี่ยบอกว่าทุกอย่างขอให้ใช้ระยะเวลาในการตัดสินใจ จะได้ ใช้เวลาดูกันดีๆค่ะ จะได้ไม่พบความผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะคะ ทีนี้เรื่องสุขภาพสิ่งที่มองเห็นก็มีเรื่องบ้าง สายตาความดัน เลือด เบาหวาน หัวใจ ใบหน้า ศีรษะ ไมเกรน ออฟฟิศซินโดรม อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ภูมิแพ้ โรคลมทุกชนิด คอ หลอดลม ก้นกบ มดลูก ต่อมลูกหมาก ระบบน้ำย่อยอาหาร กรดไหลย้อน หน้าอก ระบบขับถ่าย ระบบต่อมน้ำเหลืองนะคะ ก็สัปดาห์นี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็วันศุกร์สัปดาห์หน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิป กดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่ความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ